โอฮัลโหลที่รักคะตอนนี้เยมเลิกงานแล้วนะที่รักมารับเยมได้เลยนะคะได้ครับสิบนาทีถึงครับค่ะ ทิลาคอยดูนะโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทต,ต้องเป็นของวินให้ได้พอาะวาวินได้งานนี้มาเงินเข้าก็ะเป๋าเป็นล้านเลยนะว้าวทิลาของพิงค์เนี่ยเก่งที่สุดเลยพิงเป็นกำลังใจให้นะคะครับที่ลานั่นมันแยมแฟนเก่าทีิลาไม่ใช่หรอ บังเอิญจังเลยนะวินแยมจริงๆด้วยตอนนั้นแยมดูถูกวินหาวินไม่มีปัญญาดูแลแยมให้สุขสบายได้ดูสภาพแยมตอนนี้สิท้องแต่ยังออกมาทำงานหาเงินเองน่าสงสารจ,จังเลยอะ่ะ <laughs> นั่นสินนะน่าสงสารจังเลยตอนนี้วินเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้นะผมผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทเพิร์ดซีรีส์เงินเดือนแค่หกหลักเองใช่ใช่เป็นไง ที่รักของพิงคเนี่ยเก่งที่สุดเลยยินดีด้วยนะวินในที่สุดวินก็เป็นผู้จัดจาก,การอย่างที่วินตั้งใจว้สักทีนะนี่พูดอะไรเนี่ยระวังปากเลยนะเธอรู้ไหมตำแหน่งของแฟนฉันสามารถแบคกลิดไข่ออกก็ได้เลยนะที่รักพูดถูกครับ คนธรรมดากระจอกกระจอกอย่างแฟนเก่าที่ไล่ฆ่าแบบเนี้ยกระดิกนิ้วหน่อยก็คัเดียนจนไม่มีที่ยืนในสังคมได้เลยนะคุณนัทสวัสดีครับคุณนัทที่ครับผมขอโทษนะครับที่ผมมาช้า ไม่เป็นไรคะ่ะไปมากลับกันธ์ครัค่ะไปนะครับเมื่อก,กี้คุณนัทเรียกแฟนเก่าว,วินว่าที่รักมันหมายความว่ายังไงกันคะคุณนัทแ <c oughs> ยมครับแยม <c oughs> แยมครับแยมเป็นแฟนของคุณนัทเหรอครับเอเอผมขอโทษนะครับคือผมไม่รู้ว่าคุณแยมเป็นแฟนของคุณนัทผมขอโทษนะครับคุณนัทผมจะบอกอะไรให้นะคุณแยมเขาเป็นภรรยาของผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาเป็นเจ้าของบริษัทเพิร์ดซีรีส์ เออเอ่อผมขอโทษครับคุณนัทเออคือผมมันไม่ดีเองผมผมเง่าผมผมโง่เอ่อผมขอโทษนะครับคุณนัทออคุณนัทครับพอดีผมส่งโปรเจกต์ให้เลยาค,คุณแล้วเอ่อเออคือคุณนัทช่วยพิจนา,นานรณาหน่อยนะครับนายควรไปฝึกความเป็นคนให้ได้ก่อนก่อนที่จะออกมาทำธุรกิจ ผมสามารถร่วมงานกับใครก็ได้แต่ผมไม่สามารถร่วมง,งานกับคนที่ไม่เกียิคนอื่นอย่างคุณได้ผมขอโทษก่อนนะครับเออเอ่อเฮ้ยย,ย,ยืนบ้ออยู่ได้รีบไปงอคุณน,นะสิไม่ดีเรื่องจริงเลยไปสิ ปโปรเจกต์ใหม่ตัวแะไรออกวะเนี่ยออจะถามอีก